เมาส์สำหรับการเล่นเกมถือว่าเป็นของสำคัญของเหล่าเกมเมอร์มาก ๆ ครับ ถ้าได้เมาส์ดี ๆ สักหนึ่งตัว ก็จะทำให้เหล่าเกมเมอร์ได้สนุกกับเกมต่าง ๆ ได้อย่างเต็มอิ่ม ล่าสุด SteelSeries Kinzu ได้ออกมาให้เหล่าเกมเมอร์ได้ลองใช้กันแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในเวอร์ชั่นที่ สาม ได้พัฒนาจากเวอร์ชันก่อน ๆ หลายส่วน คุณสมบัติจะดีอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
SteelSeries Kinzu V สาม ครับ เรียกว่าเป็น gaming mouse ระดับ Entry Level หรือว่าสำหรับเกมเมอร์ที่อยากมองหา gaming gear มาใช้นะครับ ในราคาที่ไม่แพง และกำลังเริ่มต้นใช้ gaming gear นั่นเอง โดยสาเหตุนะครับว่าถ้าเป็นเกมเมอร์ระดับเริ่มต้น ถ้าใช้ gaming gear หรือว่าเกมเมอร์ที่ต้องการประหยัดงบก็สามารถหาซื้อได้ โดยเจ้า Kinzu เวอร์ชันที่ สาม ครับ ได้รับการพัฒนาจากเวอร์ชันก่อนไปหลายอย่าง แต่ก็ยังยึด body ด้านนอก ตัวเมาส์ที่ยังเป็นเอกลักษณ์เอาไว้เช่นเดิม แต่ปรับแต่งตัวปุ่มครับ รับการกดเป็นปุ่มของทาง SteelSeries ซึ่งจะแข็งแรงขึ้น และรองรับการกดได้เยอะถึง สิบ ล้านครั้งด้วยกัน ทำให้เกมเมอร์ครับใช้งานมันได้นานกว่าเดิม นอกจากนี้การออกแบบนะครับยังให้พื้นหน้าสัมผัสกับตัวแผ่นรองเมาส์ หรือการลื่นไหลไม่ขัดมือยิ่งกว่าเดิม ทำให้เกมเมอร์ครับได้เปรียบเวลาจะเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ที่ต้องขยับเมาส์ไปมาเร็วๆ จะทำให้ขยับไปหาเป้าหมายได้ เร็วไม่ติดขัดครับ แถมยังเข้ากับเกมเมอร์ที่ถนัดมือซ้ายได้ เพราะเป็นการออกแบบที่เรียกว่า balance นั่นเองครับ การตั้งค่านะครับยังปรับตั้งค่า ดี พี ไอ ได้ละเอียด และใช้ร่วมกับโปรแกรมตั้งค่าของทาง SteelSeries ในชื่อ SteelSeries Engine ทรี ครับ โดยเจ้าเมาส์ตัวนี้จะรองรับค่า ดี พี ไอ ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ จนถึง สี่พัน ดี พี ไอ ครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับสำหรับเมาส์ gaming ระดับเบื้องต้นที่ราคาไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แต่ได้สเปคที่น่าประทับใจแบบนี้ ถือว่าเป็นเมาส์ที่คุ้มค่าตัวใช้ได้เลยครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ SteelSeries Kinzu น่าจะตอบโจทย์ได้บ้างนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละครับ ว่าอยากได้เมาส์แบบไหน ระหว่างเมาส์เกมมิ่งราคาประหยัดสเปคดีๆ หรือเมาส์ราคาหนักๆสเปคดีๆ ก็ขึ้นอยู่กับกระเป๋าสตางค์ของเพื่อนๆแหละครับ ช่วงหน้าพี่จีบอทมารออยู่แล้ว พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพบกันครับ